สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DNN family Land นะคะ วันนี้นะคะเรามีที่ดินสวยๆนะคะทำเลดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมกันค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ การเดินทางนะคะ ถนนเส้นนี้คือถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีค่ะ หรือว่าถนนเส้นหมายเลข สามสี่หก นั่นเองนะคะ เราเดินทางจากตรงนี้นะคะ เข้าไปในซุ้มวัดคลองเสมียนตราค่ะ เข้าไปนะคะประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรก็จะถึงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ติดกับถนนเส้นนี้เลยค่ะ หรือว่าถนนเส้นวัดคลองเสมียนตานั่นเองนะคะ จากวัดคลองเสมียนตานะคะ ไปถึงที่ดินของเราก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเดินทางได้สะดวกคล่องแคล่วมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะคือวัดคลองเสมียนตาเรานะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปตามเส้นทางนี้เลยค่ะ ระหว่างการเดินทางนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ หรือว่าเป็นบริษัทโรงงานต่างๆนะคะ ซึ่งก็ไม่หนาแน่นมากค่ะ ก็อยู่เป็นหย่อมๆนะคะอ่าที่ดินของเรานะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เดินทางจากปากทางมาประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะคะ พอถึงแล้วนะคะ จุดสังเกตใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะมีป้ายนะคะ ติดไว้หน้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบริเวณสิ่งแวดล้อมโดยรอบนะคะ ก็เป็นเพื่อนบ้านค่ะซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ถือว่าไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยด้วยกันค่ะ ระบบสาธารณูปโภคนะคะ ก็จะมีไฟฟ้า น้ำประปา ผ่านหน้าที่เรียบร้อยค่ะ ถนนหน้าที่ดินเป็นคอนกรีตนะคะ แนวถนนประมาณ หก เมตรได้เลยนะคะ รถสวนกันได้สบายเลยค่ะ รายละเอียดที่ดินของแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่จะอยู่ที่ สอง ไร่ค่ะ หรือว่า แปดร้อย ตารางวานั่นเองนะคะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึก แปดสิบ เมตรค่ะ ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ มีระบบไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม รูปแปลงของเราจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะปัจจุบันที่ดินของเรานะคะ ก็ถมไว้บางส่วนแล้วนะคะ ก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากจะถมเพิ่มก็ถมเพิ่มนิดเดียวเองค่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ เซนนะคะ ท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาที่ดินจะสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ หรือเป็นบ้านสวน หรือว่าจะเป็นบริษัทโกดังเก็บสินค้าออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะสำหรับเรื่องราคาขายของแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ตารางวาละ หกพัน บาทค่ะ ตกไร่ละ สองล้านสี่แสน บาทนะคะ หรือว่าขายยกแปลงเลยค่ะ อยู่ที่ สี่ล้านแปดแสน บาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนเลยค่ะ แนวเขตของที่ดินเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นด้านขวามือเมื่อเราหันหน้าเข้าที่ดินค่ะ ก็จะมีรั้วล้อมไว้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็เป็นกำแพงนะคะของพื้นที่ข้างเคียงเราเลยค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ถือว่าได้ความกว้างมากๆนะคะ ลึก แปดสิบ ก็กำลังดีค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้อยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ค่ะ หรือ ศูนย์ หก สาม แปดศูน ห้า สี่ สอง สอง เก้า ค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะอยากเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินได้ก่อนใครนะคะ สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ DNN family Land นะคะใน Facebook ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ